สวัสดีครับผมเดี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเยี่ยม พาย สีดอคำแสนนะครับนะติดปากออกอีกแล้วนะครับสีดอคำแสนนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็ สิ้นสุดการรอคอยนะครับมื้อนี้ก็ได้เอา สีดอคำแสนเข้าลังใหม่นะครับ เพราะว่าสร้างเสร็จสมบูรณ์หามือหาหยังเรียบร้อยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่ผมมาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าบ่ได้เพราะว่า คือว่านะครับเพื่อนน้องช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆยากๆแน่จักหน่อยนึง นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า ตอนเขาอยู่เราอลังการขนาดใดนะครับ ไปเบิ่งว่า ปฏิกิริยาเขานะครับ มื้อนี้เดี๋ยวพาไปเก็บ ภาพนะครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งมุมกว้างๆก่อนนะครับ เบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการ แปดคูณเก้านะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า สีดอคำแสนเขาเป็น สร้าง ใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องเฮ็ดแบบระบบใหญ่นะครับ แล้วก็ แต่งบก็บอกพ่อแม่พี่น้องไปเหมือนแล้วนะครับ ว่าใส่งบใช้จ่ายไปเท่าใดนะครับ ประมาณ ห้าสิบสามเค นะครับ ค่าแรงถูกที่สุดนะครับตรงนี้ไปเบิ่งคลิปเก่าได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เห็นว่าเพิ่งเอาเข้ามือเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องก็มีพิธีกรรมหรือว่าพิธีอันใดผมอาจสิเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พิธีทางศาสนาเขาจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ผูก ได้ผูกหยังอยู่หลังคาให้สวยงามเลยนะครับนะ โอ้นะครับ แนวเห็นบ่เนาะ นะครับ สสวยงามเลยครับ มื้อเช้าบ่ได้มาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มาเบิ่งความเป็นอยู่ของเขานะครับ เขามานี่ลมเย็นแฮงครับ อ้าวสวัสดีครับน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นจะได้ขึ้นเรียบร้อย
ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
ขึ้นมื้อเช้า
ขึ้นมาเช้าครับขึ้นมาเช้า
กี่โมงครับ
ประมาณเก้าโมงครับ
เก้าโมง
ครับ
อ๋อคนหลายบ่ครับ
โอ้หลายอยู่ครับ
บ่ <laughs> เห็นว่าพามาสวดนำ
มาสวดน้ำครับทำพิธีอย่างดีเลยครับ
อ๋อนี่นะครับหมองพระนั่งสวดอยู่นี่นะครับ เรียบร้อยเสร็จสรรพเบิ่งตอนนี้ เขามานี่เย็นดีเลยเนาะนะ
โอ้เย็นครับเย็นตัวนี้
เย็นยอมรับว่าเย็นนะครับ
เย็นแห้ง
ครับ น่าสิเพิ่นเห็นว่าแฮ่งแต่ลมพัดมาบ่อยๆแฮ่งแต่ ยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่ นะครับ เบิ่งนี่อื้อหืออลังการเลย
ไงไงไงจนได้ยินโฮมอยู่
เสร็จเรียบร้อยแม่นบ่ครับ
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เหลือแต่รอดิน
เหลือแต่ดินครับ
อ่าหน้านั้นค่อยว่ากัน
ครับเดี๋ยวคอยหนานาแรงก่อนสักน้อยนะครับให้มันแบบรถแลนผ่านแลนมาแลนไปมาก่อน
อืม แม่นแม่นครับ
แต่เจอกับสีได้เอามาเขาเลย
แม่นครับ
ตอนนี้ก็เขายากอยู่ครับ
อืม
เพราะว่ามันจมแต่เขามามันก็จมเลยแหละ
ผมว่าน่าจะแข็งแรงนะ เพราะว่ามื้อนั้นที่เขาถูก็ยังบ่อันนี้เลยเนาะ
ครับ
ยังบ่มีไอ้แบบ ถ้าเป็นแบบอย่างอื่นนะผมว่าไปแล้วผมว่า
เขารุดมาเขาลองของว่าเขาชู
นี่ก็
ทดสอบเบิ่ง
เห็นว่าอาการดีบ่โดนก็น่าจะตกมันเหมือนกันนะครับ
ประมาณ
ประมาณใดน่ะ
เดือนกันยาเนี่ยแหละครับ
อืมนี่ครับกันยาตุลานี่แหละเนาะ
เข้าเดือนกันยา ครับกันยาตุลาแหละ พอเพิ่นช่วงฤดูเพิ่นสิตกมันช่วงนั้นแหละ
นี่แหละ อืมครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่จากเดือนขึ้นหนาเดือนกว่าแม่นบ่ครับ
สิเดือนกว่าแหละครับเนาะ
เดือนกว่าเนาะ
เดือนกว่าแล้ว
ตอนที่เข้ามาใหม่ๆน่าจะเป็นเดือนกว่าแล้วครับ
ครับเดือนกว่า
หลังจากนั้นก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับหลายๆที่ซอยเหลือความเป็นอยู่ให้กับช้างตกงานนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าแต่ทางใดบ่ว่าแต่รู้จักบ่รู้จักบ่ว่าแต่ เอฟ ซี ผมบ่แม่น เอฟ ซี ผมก็ตามนะครับต้องขอบคุณซอยให้ชีวิตความเป็นอยู่เขามีความสุขนะครับบั้นปลายชีวิตของเขาห้าสิบเท่าไหร่น่ะห้าสิบเท่าไหร่ครับห้าห้าประมาณ
ห้าแล้วครับประมาณห้าสิบกว่าแล้วครับ
อ่านี่เห็นว่าขึ้นกะวันที่เท่าไหร่น่ะ
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็โอ้ยเดี๋ยวนะเขาเอิ่นอะไรนะไอ้มือมือมือเฮ็ดน่ะแหม
มือมือย่อครับมือย่อเสาเอกเสาโทก็ยี่สิบเก้าครับ
เออ ยี่สิบเก้า
ครับ
มือขึ้นก็ยี่สิบเก้า
มือขึ้นก็ยี่สิบเก้า
อ่า
ครับ
<laughs> อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่ได้ใบอะไรนะครับ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณเอานะครับ
เออ เอาครับต้องต้องต้องเบิ่งเอาไพ่คำแสนอาจจะให้ให้โชคเนาะ
นะครับ ครับลองเพลงนะครับ
อ่า ถ้าตอนตอนแรกเขายังว่ายี่สิบเก้าครับ
เออ
เอาไปแล้วเก้าสองเนาะโอ้
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้านะครับ
อ่า แต่หามือหาเว้นก็บ่ได้เขาก็บ่ยอมครับเขาบ่ยอม
อ๋อแม่น
เขาต้องได้ลงว่ายี่สิบเก้าคือกันอีกสุดรอบ
อืมนะฮะ
เออว่าให้ได้มือนี้เขาก็บ่ยอมเขาบ่เอา
ครับ ครับ
อ่าตกลงเขาเอายี่สิบเก้าครับ
อืมไอ้
ไพ่คำแสนเขาก็ต้องได้ยี่สิบเก้า
น้ำนี่ก็บ่ทันได้อันนี้ให้เขาเนาะ
ยังเลยครับแต่ตอนแรกครับน้ำมันไหลตอนแรกครับ
พึ่ง ครับ พึ่งเสร็จธุระเสร็จอันนี้นะครับเพราะว่า
ตอนแรกแหละครับ
เพราะว่าพึ่งเฮ็ดแล้วหน้าเราก็คือสิยุ่งยากกับ
ครับยุงอยู่
กับไอ้พิธีหยังนะครับมื้อนี้ก็มีผู้ชมนะครับพ่อแม่พี่น้องที่สนับสนุนหรือว่าเป็นขวัญถุงให้กับโรงสร้างพ่อใหญ่คำแสนนะครับต้องขอบคุณไอ้ เอฟ ซี ช่องผมด้วยนะครับที่เป็นเงินขวัญถุงให้ครับพ่อใหญ่คำแสนนะครับเป็นจำนวนเงิน สองพัน นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับอยู่กับมือผมละมื้อนี้ก็สิได้ให้หน้าเอาไว้เฮ็ดเกี่ยวกับพ่อใหญ่คำแสนนี่แหละครับนี่ครับหน้าครับ
อ้าวขอบคุณครับผมครับ
อ้าวอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องนะนะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นให้พันถุงของคำแสนที่ขึ้นบ้านใหม่เนาะครับเนาะโอ้ยดีใจหลายๆครับตอนนี้ก็สิคำแสนเพิ่นสิได้อยู่ห่มอยู่ยังแหละครับตอนนี้บ่ฮ้อนแล้วครับเนาะสิบเอ็ดเดือนเขาทรมานมาหลายเดือนอีหลีครับ
ครับผม แม่นครับ
ตอนนี้ก็สิได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วครับได้บ้านใหม่คืนมื้อนี้ยี่สิบเก้า
ครับ นะ แม่นครับยี่สิบเก้า
อ่า เลิกเก้าโมงเช้าเลยครับนี่
เก้าโมงเช้า
ครับผม
นี่ครับ
ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเด้อที่ให้
ครับ ให้ชีวิตเขา
ให้ชีวิตเขาดีขึ้นครับเนาะตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
ครับ ครับผม
ได้มี เอฟ ซี ท่านได้ใจดีเพิ่นก็ให้อาหารช้างให้ยาให้หยังมาครับเนาะเขานี่ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็ให้มาหมดแล้วครับนี่ครับซอยเหลือไพ่คำแสนหมดแล้วครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
ต้องขอขอบคุณหลายๆ
นะครับเนาะ
เออตอนนี้ก็คุณเดียวก็ขอขอบคุณคุณเดียวนำเนาะครับเนาะที่เป็นสะพานบุญให้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับ ด้วยความยินดีครับ
จากควานไก่นำครับโอ้ยถ้าบ่ได้เพิ่นมาก็ลงสร้างก็สิห่มนี่ก็สิบ่ได้อยู่แหละ
ครับ ครับผม
เออเพิ่นต้องต้องขอขอบคุณหลายๆครับเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ครับ ครับผม
เอฟ ซี ทุกๆท่านคือกันเนาะ
ครับผม
เฉพาะ เอฟ ซี ที่ใจดีครับ
ครับผม
เอ่อท่านที่นี่ใจดีแห้งครับโอ้ซาบซึ้งน้ำใจเพิ่นแห้งครับ
ครับ
เพิ่นได้อาหารให้กับคำแสนเต็มที่เลยได้มาสองสวนแล้วครับ
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ผมก็ได้แบ่งปันให้ทองทองคูณให้นำเนาะครับเนาะสงสารเพิ่นเพิ่นบ่ได้กินตกงานมาดนคือกันทั้งเพิ่นนั่นก็สงสารเพิ่นก็แบ่งให้เพิ่นกินไป
อ๋อ ครับ ครับ แม่น แม่นครับ
เนาะต้องขอขอบคุณ
ได้
เอฟ ซี ที่ใจดีครับเนาะ
ครับ
ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ครับเพิ่นให้มาเนี่ยก็แม่นของเพิ่นแหละครับนี่ครับ
แม่นครับ
เออเพิ่นซอยขึ้นโรงสร้างโอ้เต็มที่ครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง จำตั้งแต่อ่างมื้อแรกได้นะครับนี่ ตั้งแต่อ่างมื้อแรกเว้าตามชื่อผมก็จำบ่ได้แล้วงบกี่บาท <laughs> ต้องไปไล่ย้อนดูคลิปเก่าๆถึงจะรู้นะครับพ่อแม่พี่น้อง
พันหา พันกว่าบาท
อ่าพันกว่าบาทนะครับทั้งสแลมทั้งหยังโอ้ยช่วงเขามาใหม่สแลมกลางนี่ยังมือ
กลางใน
สามมื้อ
สามสี่
เออประมาณสามมื้อผมว่าเนาะ
อืม
กลางได้สามมื้อเนาะก็ลงเสาเอกเลย
ครับลงเสาอีกเลย
<laughs> นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆรอบข้างเขานะครับ
อ๋อครับมึง
เนี่ยครับเบิ่งหุ่นเขานะครับ ต่อไปเขาก็สิอยู่ดีมีแห้งครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ครับได้อยู่ผมเบิดมือแล้วครับมื้อนี้สิละยืนรับอยู่เลยครับโอ้ยเพิ่นได้นอน
แม่นครับเออได้ยืน ยืนรับพร้อม
ครับ
เบิ่งข้างบนนะครับ
มื้อนี้ได้นอนเว้นได้นอนเว้นอยู่ครับมื้อนี้เพิ่นเพิ่นได้มีแห้งเพิ่น
เนี่ยครับเบิ่งข้างบน เบิ่ง
เศร้าฮ้อนแล้วครับตอนนี้ก็เศร้าฮ้อนแล้วต้องขอบคุณ
ผูกได้ ผูกหยังโยงให้
เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยครับเนาะ
ก็เหมือนขึ้นบ้านใหม่บ่น่ะนี่
เออขึ้นมาใหม่แล้วครับ
มันก็เหมือนคือคนเนาะ
ครับมือคือกันล่ะครับ
อ่านะครับ
ครับเพิ่นหามือหาเว้นบ่ได้เพิ่นก็บ่ยอมครับต้องหามือให้ได้ครับต้อง
อืม ต่อ
ผมก็แปลกๆใจคือกันคือมันได้ยี่สิบเก้าผมว่าเนาะผมก็
ถ้าไผ
เวลาได้เลิกได้ย่ามก็ยี่สิบเก้าครับเวลาเสร็จงานว่าเวลาหามือขึ้นก็ยี่สิบเก้าเพื่อนครับ
อะ ถ้าไผอยากเห็นบรรยากาศตอนพิธีช่วงเช้าก็ลองเข้าไปติดตามเบิ่งในช่องไอ้
สีดอก
สีดอคำแสนนะครับเพราะว่าน้องเอเป็นคนถ่ายไว้ก็บอกน้องเอแล้วว่ามื้อเช้าผมมาบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ายากเนาะครับช่วงนี้ช่วงสายๆผมก็มาเก็บรายละเอียดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งความเป็นอยู่ของเขาหลังจากนี้นะครับโอ้เย็นแห้งพี่น้องลมเย็นสุดยอด
เย็นครับเย็นครับ
หม้องนี้นะครับลมเย็นดีอีหลีแบบ
อ้าว
จากอาจจะเป็นได้ต้นไม้หรือเปล่าผมก็บ่รู้นะเพราะว่าเขามานี่ลมพัดวิววิววิวนะครับเบาๆครับ เย็น นะเราก็ปลูกหญ้าไว้นะครับนี่ที่เราก็มีอยู่แค่นี้ครับ เราบ่ได้มีที่มีทางคือเขานะครับนี่ เราก็มีอยู่แค่นี้แหละ นะครับ นี่ผมว่าเราเฮ็ดแข็งแรงดีนะครับ นี่เพราะว่า
อ้าว
ก่อนที่ สิลวดหนาม เขาเคยหลุดมาเทื่อนึงแล้วนะครับบ่เฮ็ดให้พังนะครับ บ่สามารถพังได้ เนี่ยครับ
ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ใหญ่อำนาจนำเพิ่น
สีดอนะครับ ความแข็งแรงเขาบ่ต้องห่วงเลย
โอ้
แล้วก็
อ้วนครับอ้วนแน่
แรงเขาหลาย นะครับ
สมบูรณ์แบบเลยครับสมบูรณ์แห้งเพิ่น
แต่ก็ระวังไว้นะครับช่วงนี้เดี๋ยวอีกบ่โดนเขาก็สิตกมันแล้ว นะครับพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นก็นิสัยดีเติบอยู่
แม่นครับอุ้ย
ถ้าปกติแล้วมันโดดใจแล้วครับมันอ้วนซ้ำนี่ครับ
เบิ่งครับถ้าเขานิสัยบ่ดีนี่มุนหมดแล้วนี่ผมว่านี่ข้างบนนี่
อยู่ ครับบ่อยู่ดอกครับ
<laughs> นะครับเบิ่งนี่
ผมสังเกตเบิ่งทุกโตแล้วครับมัน มันบ่เป็นจังซี่หรอกครับแต่ว่านิสัยเพิ่นก็ว่าดีเติบอยู่ครับ
ถ้า ไอ้นี่นะมุนหมดแล้วนี่ไอ้นี่ที่หลุดๆนี่ถึกลม
ครับ
ถึกลมนะครับลมพัดลมหยังขาด
ก็เจ้าของเพิ่นก็สิเข้าบ่ได้แล้วถ้ามันอ้วนซ้ำนี้เนาะ
อื ม
ว่างก็เข้าบ่ได้แล้ว อันนี้เพิ่นว่านิสัยเพิ่นดีอยู่ครับเบิ่งไปแล้ว
ได้อยู่ดีได้ ผมอยู่เด้อพญายคำแสน
เออพอคำแสนนี่ได้โอ้ยมื้อนี้อยู่ผมนี่อยู่เบิดมื้อเลยบ่ดิ้นบ่หยังเย็นสบายครับ
ให้คำให้คูณเด้อ ให้คำให้คูณ ให้ได้เข้าโครงการเร็วๆอันใดก็เอา
ได้เข้าโครงการเร็วๆนำเขาแน่
เนาะพอบ่ได้ต้องเดินทางไปทางอื่น ให้ได้อยู่ปักหลักอยู่นี่ พอพ่อแม่ เอฟ ซี ได้มาได้แวะมาเยี่ยมมีหม่องนั่งพูนๆ
ครับ
<laughs> พี่น้องเอ้ยมีหม่องนั่งให้อย่างดีนะ
โอ้คำแสนนี่เขาขึ้นบ้านใหม่นี่เขาก็ต้อนรับอย่างดีเลยครับเขาก็สิให้
นะครับ เออครับ
ชาวบ้านเพิ่นก็กินอิ่มน้ำสำราญนะครับเนาะ
อืมครับ
มาหลายอยู่ครับมื้อนี้ก็โอ้เพิ่นสิกินหลังเพิ่นให้เพิ่นกินให้ชาวบ้านกินก่อนเพิ่นก็กินหลัง
แม่นครับ ไอ้สองสวนนั่นจักไร่น่ะที่ว่า เอฟ ซี อันนี้ให้
ก็สอง มันส่วนหนึ่งก็ไร่ไร่หนึ่งแหละครับแล้วมันก็อีกประมาณ
อ๋อ
สองงานสามงานแต่มันสูง
อ๋อ อืมผมเห็นอยู่
ที่เพิ่นใจดีเพิ่นก็เลยซื้อให้เนาะครับ
เห็นไอ้น้องเอไปเห็นน้องเอถ่ายคลิปอยู่
ครับครับเลยเพิ่นซื้อให้นะ
อืมครับ แม่นแหละเขาตกงานเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง คือว่าล่ะดีละที่จับจ่าย
ถ้าบ่ได้เพิ่นก็คือสิไปบ่รอดดอก
ดีละที่
มันหมดแล้วครับมื้อนี้
ดีละที่เราได้มาเราก็แบ่งให้คนอื่นเขาบ้าง
ครับแบ่งปันให้เพิ่นแน่เนาะสงสารควายคำแสนก็
นะครับ แม่นครับ
สงสารเขา
อืม
ให้เขาได้กินน้ำแน่ว่าเจ้าของได้กินแล้วก็สิให้เขากินน้ำแน่นะ
ครับ แม่นครับเป็นสะ
สงสารเพิ่นเนาะชีวิตตกงานเนาะครับ
เป็นสะพานบุญเป็นสะพานบุญให้กันไปเรื่อย นะครับ
ลำบากแฮง
โอเคครับผมมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่ช่วงเช้าผมมาบ่ได้เพราะว่ายุ่งอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศระหว่างขึ้นบ้านใหม่ของพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ ตอนนี้ก็มีบ้านมีอยู่มีบ้านอยู่เหมือนกับสร้างทั่วๆไปแล้วนะครับเบิ่งยิ่งใหญ่อลังการนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนะครับบ่ว่าตั้งแต่เริ่มต้น จนมาฮอดมื้อสุดท้ายยันมื้อนี้ให้เขาได้ขึ้นอยู่บ้านใหม่อย่างมีความสุขนะครับภายภาคหน้าก็ขอให้เขาได้เข้าโครงการขอให้เขาได้มีโครงการอยู่นะครับ แล้วก็ขอให้ชีวิตของเขามีแต่ความสุขความเจริญนะครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ผมอาสามารถ ผมอาจเว้าได้บ่หมดนะครับ ว่าผู้ใดเป็นผู้ใด แต่ต้องขอบคุณด้วยใจจริงนะครับ ที่ร่วมสร้างกันมาจนสำเร็จณมื้อนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ แค่นี้ก็เป็นลาภอันประเสริฐแล้วล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายนี้ก็มีแค่นี้แหละครับมื้อนี้ก็ได้ลำลาไปกับสีดอคำแสนนะครับมื้อนี้ขอตัวลาเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ